ครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมกศน.อำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับนี่ครับป้ายกศน.อำเภอเมืองศรีสะเกษยินดีต้อนรับนะครับ ครับที่นี่ก็ร่มรื่นดีเช่นกันนะครับนี่ครับ ทั่วไปพื้นที่บริเวณกศน.อำเภอเมืองศรีสะเกษนี้ร่มรื่นนะครับ นี่ครับร่มรื่นดีทีเดียวครับ ผมจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมห้องสมุดประชาชนจังหวัดศรีสะเกษนะ นี่ครับ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ครับวันนี้มี ได้ข่าวว่ามีนักศึกษามาเรียนคอมพิวเตอร์กันด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ นี่ครับ กว้างขวางโอโถงจริงครับ เอาไป ครับแล้วผมก็มาอยู่กับเจ้าหน้าที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ครับ วัน ห้องสมุดประชาชนจังหวัดศรีสะเกษเราเนี่ยเปิด วันวันวันไหนถึงวันไหนบ้างครับ
ห้องสมุดประชาชนเปิดตลอดครับผม
อ๋อไม่มีวันหยุดเหรอครับคือจันทร์ถึงอาทิตย์ก็ก็เปิด
ไม่มีวันหยุดครับ ครับผมแต่ว่าแต่ว่าวันนักขัตฤกษ์วันหยุดราชการนี่คือวันปิดครับ
ครับ อ๋อครับแล้วแล้วเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ครับวันนักขัตฤกษ์ วันวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เปิด สองโมงเช้านะครับแปดโมง
ครับแปดโมงเช้า
ถึงสิบเจ็ดนาฬิกาครับผมถึงห้าโมง
อ๋อถึงสิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็นเลย
เสาร์อาทิตย์ครับผมน้องเย็นเสาร์อาทิตย์เปิดสองโมงครึ่ง
ครับ
ถึงบ่ายสี่โมงครึ่งครับผมเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ
อ๋อเสาร์อาทิตย์นี่ครับ
ครับผม
สองสองโมงแปดโมง
บ่าย อ่าแปดโมงแปดโมงครึ่งครับ
อ๋อแปดโมงครึ่งถึงกี่โมงนะครับเสาร์อาทิตย์
ถึงบ่ายสี่โมงครึ่งครับ
อ๋อแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะครับโอเคครับพี่ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ นี่ครับเขานำภูมิปัญญาท้องถิ่นมา ลงไว้ตรงนี้ด้วยนะครับที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ เริ่มที่จะมีประชาชนมาใช้บริการแล้วนะครับเช้าๆอย่างนี้ครับ ซึ่งห้องสมุดนี้เขาตกแต่งได้น่า น่าดูน่าชมสวยงามจริงๆครับคือน่าเข้ามานั่งอ่านหนังสือนะครับดูครับ ประดับประดาด้วยดอกไม้แล้วก็จะมีโซฟานุ่มๆนะครับ มีโซฟานุ่มๆให้นั่งอ่านหนังสือด้วยนะครับที่ ห้องสมุดประชาชนอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับหรือว่าที่กศน.จังหวัดศรีสะเกษครับ ครับเป็นมุมแปลกใหม่ก็มีนะครับเป็นอ่าเป็นเก้าอี้หวายให้เรานั่งอ่านหนังสือนะครับนี่ครับ นี่ครับ มีหนังสือเยอะแยะมากมายนะครับให้ ทุกท่านได้เลือกอ่านนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมหนังสือพิมพ์นะครับก็จะมีมากมายนะครับไทยรัฐเดลินิวส์มติชน สยามกีฬาก็มีนะครับ เป็นโต๊ะอย่างหรูหราสำหรับนั่งอ่านหนังสือนะครับนี่ครับ ครับคุณผู้ชมนี่คือห้องสมุดประชาชนอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งตั้งอยู่ในกศนเมืองศรีสะเกษนี่นะครับ ผมพาทุกท่านเดินชมบริเวณรอบภายในห้องสมุดแล้วทุกท่านจะเห็นนะครับว่า โอโถงกว้างขวางแล้วก็มีเก้าอี้โซฟานุ่มๆให้ทุกท่านได้เข้ามานั่งอ่านหนังสืออย่าง สบายใจเลยนะครับคุณผู้ชมก็ขอเชิญนะครับประชาชนที่อยู่ใกล้ๆจังหวัดศรีสะเกษและอยู่ในเมืองศรีสะเกษถ้าจะ แวะมาอ่านหนังสือที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดศรีสะเกษก็ขอเชิญได้นะครับที่ตั้งก็คืออยู่ในกศนเมืองศรีสะเกษเลยนะครับคุณผู้ชมเชิญนะครับคุณผู้ชมครับ